สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราเล่าให้รู้ วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้ because และ so because ความหมายคือ เพราะว่า แสดงให้เห็นถึงเหตุของการกระทำว่าเป็นแบบนี้ได้เพราะอะไร ยกตัวอย่างประโยคเช่น Tom went to bed because he was tired. ทอมไปนอนเพราะว่าเขาเหนื่อย ทอมไปนอนเป็นผล เขาเหนื่อย เป็นเหตุ So ความหมายคือ ดังนั้น แสดงให้เห็นถึงผลของการกระทำ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Tom was tired, so he went to bed. ทอมเหนื่อยดังนั้นเขาจึงไปนอน ทอมเหนื่อยเป็นเหตุ เขาจึงไปนอน เป็นผล สรุปได้ว่า because จะเริ่มจากผลไปหาเหตุ So จะเริ่มจากเหตุไปหาผล ขอบคุณค่ะ